Great Wall Motor เปิดตัวแล้วครับ เก้า รุ่นใน สาม ปี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เปิดตัวถึง สี่ รุ่น ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยนะครับ จะมีรุ่นอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ
Great Wall Motor ประเทศไทยมีรถยนต์ภายใต้ สี่ แบรนด์หลัก ได้แก่ haval แบรนด์รถ เอส ยู วี Ora แบรนด์รถไฟฟ้า จี ดับเบิลยู เอ็ม Pickup แบรนด์รถกระบะ และ Wey แบรนด์รถ เอส ยู วี ระดับ Luxury โดยเราจะมี สอง แบรนด์ใน สี่ แบรนด์นี้ที่เราจะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในปีนี้ ครับ และแบรนด์ที่เราจะได้พบกันก่อนในปีนี้ก็คือ แบรนด์ haval และ Ora ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ได้รับเสียงตอบรับมากที่สุดจากคนไทย โดยเราจะนำรถยนต์ทั้งหมด สี่ รุ่นจาก สอง แบรนด์นี้มาให้คนไทยได้สัมผัสภายในปีนี้อย่างแน่นอน สำหรับแบรนด์แรก haval นั้นนะครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะแอบเชียร์รุ่นเดียวกับผมอยู่ ใช่ครับ รถที่เราจะนำมาเปิดตัวในปีนี้เป็นรุ่นแรกก็คือ All New haval h6 รถ เอส ยู วี ยอดนิยมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในตลาดจีนและตลาดโลก มียอดขายสะสมมากกว่า ห้า ล้านคัน และเพิ่งทำสถิติยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อปีที่ผ่านมา โดย All New haval h6 คันนี้เป็นรถที่พร้อมไปด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ผสานกับดีไซน์อันโดดเด่น ที่เราพร้อมแล้วจะนำมาให้คนไทยทุกคนได้ยลโฉมและเป็นเจ้าของกัน อดใจรอหน่อยนะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังมีรถ เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านแอบทายอยู่ในใจ และเราจะเปิดตัวในปีนี้เช่นกัน แต่จะเป็นรุ่นอะไรอยากให้รอติดตามไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมรับรองได้เลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยจะต้องตื่นเต้นและไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาต่อกันนะครับ อีกแบรนด์ที่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากคนไทย ซึ่งก็คือแบรนด์ Ora ที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วว่าเจ้าเหมียวคันไหนที่เราจะนำเข้ามาในตลาดไทยเป็นรุ่นแรก ผมเชื่อว่า Ora มีแฟนคลับมากมาย และตอนที่พวกเราลงพื้นที่พูดคุยกับคนไทยทั้งประเทศ เราก็จะได้ยินชื่อ Ora รุ่นนี้มาโดยตลอด และใช่ครับ รถที่แฟน Great Wall Motor แอบลุ้นมาตลอด เจ้า Ora Good Cat คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่เราเลือกมาจำหน่ายในประเทศไทย รถคันนี้เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ทั้งในสื่อต่างๆ และทุกช่องทางออนไลน์ เรามั่นใจนะครับว่า Ora Good Cat จะเข้ามาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับคนไทย ในด้านคุณภาพและเทคโนโลยีที่ครบครัน รวมถึงดีไซน์ที่ล้ำสมัยแนว Retro Futuristic ซึ่งทุกท่านจะได้มีโอกาสสัมผัสและเป็นเจ้าของ Ora Good Cat ในปีนี้อย่างแน่นอน นอกจาก Ora Good Cat คันนี้แล้ว เรายังจะมีรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น ที่ผมมั่นใจเลยว่าจะได้รับความนิยมไม่แพ้กัน และเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คนไทยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน แต่จะเป็นรุ่นไหน รอติดตามชมไปด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับรถยนต์ สอง รุ่นแรกที่ทาง Great Wall Motor เลือกมาเปิดตัวในประเทศไทยก่อนในปีนี้ อย่างที่เรียนไว้ครับว่าความตื่นเต้นของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะเรายังจะมีรถยนต์อีก สอง รุ่นที่เตรียมจะเปิดตัวในปีนี้เช่นกัน ผมมั่นใจเลยนะครับว่าจะต้องเป็นรถยนต์ที่อยู่ในใจของทุกท่านอย่างแน่นอน ครับ และนี่คือรถยนต์ทั้งหมดที่ Great Wall Motor ประเทศไทย จะนำมาให้คนไทยทุกคนได้สัมผัสกันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรามุ่งมั่นอยากให้คนไทยได้มีโอกาสใช้รถที่มีคุณภาพ เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบ รวมถึงการมอบประสบการณ์ใหม่ให้กับคนไทยทุกคนผ่าน New User Experience Concept ของเรา เริ่มต้นตั้งแต่การค้นหาข้อมูล การเปรียบเทียบรุ่นรถ การทดสอบรถ การเลือกซื้อรถ การขอสินเชื่อ การส่งมอบรถ การนำรถเข้ารับบริการ และการสร้างความสุขตลอดการเป็นเจ้าของรถผ่านกิจกรรมต่างๆบน โอ ทู โอ หรือ Online to Offline Platform ที่ทาง Great Wall Motor คิดค้นและใช้เทคโนโลยีชั้นนำในการพัฒนาขึ้นใหม่จากเสียงของผู้บริโภคอย่างแท้จริง โดยผมมีความภูมิใจนะครับที่จะเรียนนำเสนอว่า ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในโลกที่ทาง Great Wall Motor จะนำ New User Experience Concept เข้ามาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับผู้บริโภคชาวไทยเป็นที่แรกในโลก New User Experience Concept ของ Great Wall Motor ถูกสร้างบนความเชื่อ สาม ข้อที่ว่า ข้อ หนึ่ง ลูกค้าจะต้องเป็นผู้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดได้ด้วยตัวเอง ข้อ สอง ลูกค้าต้องการการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการบนความโปร่งใสตรงไปตรงมา และข้อ สาม ลูกค้าจะต้องมีความสุขและประสบการณ์ที่ดีกับแบรนด์ตลอดการเป็นเจ้าของ และพร้อมจะส่งมอบความสุขนี้ด้วยการบอกต่อ บวกกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทาง Great Wall Motor เตรียมจะนำมาใช้ในการเชื่อมต่อประสบการณ์ของลูกค้าจากช่องทางออนไลน์สู่ออฟไลน์ ทำให้ Great Wall Motor จะทำการนำเสนอแนวคิดใหม่ในการสร้างประสบการณ์ผ่านช่องทาง จี ดับเบิลยู เอ็ม Application และเปิดตัวช่องทางการขายและศูนย์บริการแบบออฟไลน์แนวใหม่หลายๆรูปแบบในเร็วๆนี้ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าจะมาสร้างมิติใหม่
สรุปว่ามีการเปิดเผยชื่อรถนะครับ แต่ยังไม่มีรายละเอียดต่างๆของตัวรถแต่ละยี่ห้อและราคาต่างๆก็ยังไม่ได้เปิดเผยมานะครับ ซึ่งจะมีทั้งสองแบรนด์ในปีนี้และรุ่นที่เปิดตัวก็คือเป็น haval h หก และ Ora Good Cat แบบที่เราคาดการไว้เลยครับ และในปีนี้จะมีการเปิดตัวตามมาอีกสองรุ่นก็คือภายใต้สองแบรนด์นี้นะครับ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ที่เราคาดการณ์ง่ายๆก็คืออาจจะเป็น Haval First Love ก็ได้ แต่ในส่วนของแบรนด์ Ora ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็น อาร์ วัน หรือว่าตัวอื่นอันนี้ยังไม่แน่นะครับ แต่ใครที่ทายที่เป็น haval h six หรือว่าเป็น Ora Good Cat เนาะก็เตรียมลุ้นรางวัลได้เลยนะครับ เขาจะประกาศผลรางวัลวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลวันนี้ถ้าใครชอบคลิปเรานะครับ เกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็กดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจะอัพให้ทุกวันเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอให้โชคดีครับ